ครับสวัสดีครับอยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับเด้อมื้อนี้ก็จะพาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งคนบ้าซ้อมมวยนะครับเด้อ มาเบิ่งคนบ้าซ้อมมวยครับผม บ้า ทั้งบ้าทั้งปากเหม็นพร้อม มาแล้วครับสวัสดีครับนายคนบ้า ส่งมือใดก่อนน้องละ ส่งมือใดก่อน ส่งวันไหนนะ ฮะ18นี่ครับคนบ้านะครับผมโอ้ยคนบ้าครับผม สิเบิ่งคนบ้าเตะเป่าจังยกนะครับเด้อ คนบ้าเตะเป่าจังยกสองยกกับบรรยากาศในค่ายมวยพีเคครับผมเด้อกสิกรรมว่าเห็นร่างกายไปน้อยวันฉลอง บรรยากาศเศร้าๆจังน้อยครับผม คนมวยมีรายการกสิเตะเป่าเตะนิดๆน้อยๆไปละครับผมเตะเป้าเตะอะไรตอนเช้า นักมวยก็เริ่มหน่อยครับผมว่ากลับบ้านกลับบ้านกลับช่องนะครับคนบ้าก็จะเตะเป้านะครับวันนี้ มวยบ้านะครับนะ
กล้องยังมีสามอันวะ
อ่ะ
กล้องก็มีสามอัน
คนบ้าครับผมคนบ้าเนี่ย แต่ว่าเขาว่าผู้เฒ่าอายุ50กว่ากะสี่มันนี่แม่เอ้ยบักฮาเนี่ย เมียมึงตัวเบา เมียมึงตัวเบา กระดาษคน40 50มันก็ยัง4วันว่า อาโซ่นะอาจารย์เริ่มเลย โอ้สองแค่เดียว800,000เล็กครับ800,000เล็ก โอ้ย โอ้ย คนบ้าเนาะ คนบ้าเนาะ นี่คนบ้าหน่อย บ้าคือกันไปนะ
เอาก็เพื่อนรักป๋าจางเลยหรอ
กับเพื่อนรักป๋าจางครับคิดถึงแต่เมียอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม คนอย่างมาขึ้นหัวแต่เมียอยู่ญี่ปุ่นกับแนวอุบัติ
เพื่อนรักป๋าจางนะ
นี่กับปัจจัยครับผู้รักเดียวใจเดียวเนี่ยไม่เคยมีเมียหน่อยเนี่ย สุดยอดอีหลีเล่าหากว่าพัว ฮัลโหลเยเจอร์ สวัสดีครับ มาจากประเทศใดก่อน ซะละ ซะฮาละ เยเจอเยเจอ
ร้องร้อง
เยเจอ
มันแม่นลีอยู่บทที่ว่า
เอาเริ่มเร็วเริ่มเร็วเร็วเร็ว
ผมไปอยู่ไอ้ประเทศญี่ปุ่นกลับมาซอยปลาดิบกินเลย
ซอยปลานิ่นดิบกินเนาะ ครับเบิ่งไปแสนเล็กก่อนมาหน่อยนะครับเด้อเตะเป้าเช้าหน่อย ไอ้หมัดตะลุงปุ๊กไอ้หมัดตะลุงปุ๊ก ไอ้หมัดตะลุงปุ๊กไอ้หมัดตะลุงปุ๊ก เป็นนักมวยที่หัวใจใหญ่ครับเป็นนักมวยที่หัวใจใหญ่มาก ก็คือ800,000เล็กนะครับ บรรยากาศในค่ายมวยพีเคครับผม บางตอฟอร์มสดมากครับบางตอ ฟอร์มหลักบุญครับฟอร์มสดลาย หาเทียนนะหาเทียนนะบางตอ หาทีเร็ว ฟอร์มสดครับกำลังเด็กอายุ20 21ครับ ฟอร์มกำลังสดฟอร์มกำลังสด เอาซับนี้นะครับเด้อฝากติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับเด้อช่องใหม่ครับผม